อน
โอ๊ย
ดูหมอลำแล้วเขาบ่ให้กลับเขาให้นอนก่อนแล้วจะขอกับมาบ่ได้ดอกมันง่วง
ติ
มันก็นอน
โอ๊ย เบิ่งหมอลำเขาให้นอนติ
ฮะ
เบิ่งหมอลำเขาให้นอนติ
เลิกหมอลำมา
อืม
มันกลับบ่ได้มันใกล้ มันก็ง่วงก็นอนหัวอีหก
ไปนอนอยู่ไสบัดนี้
หัวอีหก
บ่ โอ๊ย บ่แม่นนอนนำหมอลำดอก
นั่นน่ะหมอลำอยู่ไสหมอลำเขาก็ไปเล่นต่อตัว
บ่ เห็นโพสต์ลงเฟซดีแต่ดอก
นี่มือนี่อีกจริง
บ้านไส
มือนี้
ไปไป
องค์อิง
ไปเบิ่งบ้านใด
มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ้านหยังดอก
นี่อยู่กระโพช่างหม้อ
บ่ โอ๊ย ไปเบิ่งดูหลาย เจ้าคือบ่อยู่บ้านอยู่ช่องแหน่
โพสั่งหมอตุ๊ก
บนหน้ากับผู้สร้างมอง
บ้านไม่ให้บอยกวดนะ
เป็นหยังคือบ่อยู่บ้านอยู่ช่อง คือมักอันนั้นเล่นมัก
เป็นผู้แต่ผู้สาวกันกินเคี่ยวหมากกะเฮ็ด
เออ
ให้มันคือแน่
เฮ็ดให้มันงามซั้นตั่วเป็นแม่หญิงนี่ธรรมเนียมให้มันคล่อง
เนาะเฮ็ดให้มันงามแน่
ตีนผมให้ลำเจียง ตีนสิ้นให้ลำเพียง
เออ กินหมากกะอย่าให้
เรือนสามน้ำ
เต็งเซ็นก็สร้างมันอียงมันว่า
เรือน เออ
กินหมากกับกินหอยเครื่อง
อืม
เป็นผู้แซ่ผู้สาวกะ
เออ เฮ็ดให้มันงาม
ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยทีเนาะ
งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด มัชเชกัลยาณัง แม่นบ่เพิ่นก็ยังว่า ปริโยสานกัลยาณัง งามให้มันงาม
ก็ว่าบุญกับมาให้ประเด็นเอาว่ามาให้บุญเนาะ
เบิ่งไว้หลายหลายตั่ว บ่รู้หยังเบิ่งไว้ซั้นตั่วเนาะ อย่าให้เขาตั๋วได้ซั้นตั่วเนาะ
เบิ่งจังไดเอาแต่
เห็นบ่ งาม เป็นแม่หญิงนี่แล่นก็บ่ได้เดะ งาม เฮ็ดให้มันงาม เห็นบ่นางวิสาขา
จังไดจังว่าแล่นมาได้
โอ๊ย เป็นแม่หญิง
คันขั้วมันแล่นตั้มมันก็แล่นตัวไผสิเป็นย่างให้ขั้วมันตั้ม
นางวิสาขานี่เพิ่นบ่แล่นเดะ
จังไดจังว่าจังสั่น
ฝนตกจั่งซี้เพิ่นบ่แล่นเดะ เพิ่นว่าจั่งซี้ แม่เพิ่นนี่เลี้ยงเพิ่นมาญ้อนว่าเพิ่น ญ้อนว่าแม่เพิ่นนี่อยากได้ค่าดองนำเพิ่น
เป็นพระ เป็นพระก็กะแลนเป็นกะแลนจนว่า อันพระบ้านเฮา
นี่พระบานเฮานี่มาบิณฑบาต
มันมาอัน มาบิณฑบาตควายไล่เฮ
ขั้วมันไร
้ยวิ่งจนพอแล่นแล่น
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
ขั้วมันไรนี่เขาปล่อยขั้วไปกิน
คุยอะไรพระ
อะไรคืออะไรพระ
ขั้วอะไร
พระสองคนมันแบบ
พระสององค์
ก็คือบ่บอกเพิ่นว่าอย่าแล่นมันบ่งาม
เข้าบ้านสององค์ มาบิณฑบาต
คือบ่ว่า
เอ้ยแล่นแล่นเข้าเข้าสวนยาง
บ่
เพิ่นเจ้าของเพิ่น
เอ้ย เป็นเพราะปานนั้นนะ
ฝ่ายก็แล่นนำ
คือบ่ไปช่วยพระแหน่
มันก็มันก็แม่นอีหลีได้แล่นนำพระพระก็แล่นตัว
มันไหลเลยมันสิซ่อนเลย
บ่ เอาคือบ่ไปช่วยพระแหน่
มันซอยยังไงไปสิ
ซอยจังไดเพิ่นก็กลับไปบ้านเพิ่นบิณฑบาตเพิ่นก็กลับไปวัดเนาะ
บ่
พระสององค์
มาบิณฑบาตผ่านหน้าเรือนเจ้าอยู่ติ
กับบิณฑบาตนำบ้านนั่นล่ะก็ออกไป
บ่
ทานอยู่แต่คอยบ่เคยใส่จักเทื่อ
คือบ่ใส่บาตร
ก็เจอมาทัก
บ่ นี่ล่ะเนาะคนมันสิ
บอกมัน
ตื่นเช้าได้เลี้ยงควาย ตื่นสายได้เลี้ยงช้าง ตื่นหน้าบ่ล้างได้เงินได้คำเดะเพิ่นว่า
อืมก็ซื้อว่าล่างดอกนาจ้ะ
มันก็แม่นตัวแน่นอนมันก็ถือหมดนั่นล่ะ
อืม